เล่าเรื่องคาเมนไรเดอร์ V3 กับไรเดอร์แมน ก็สวัสดีครับ ผมเพิ่งขาแดน SPD ครับ ก็จะมาเล่าเรื่องคาเมนไรเดอร์ V3 กับไรเดอร์แมนนั่นเอง แล้วก็คนที่แปลงร่างเป็นไรเดอร์ V3 นี่คือคาซิมิชิโร่หรือพระเอกของเรานะฮะ ก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์ V3 ที่เรารู้จักในปัจจุบันนี้นะครับผม ก็คาเมนไรเดอร์ V3 นี่ก็มีหลายท่า การต่อสู้กันท่าไม่ตายนะครับ V3 Popper เป็นท่าที่ดู เสาอากาศของ รูปภาพจะขึ้นมาตรงเสาอากาศแล้วเรารู้ว่า ตู้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ และส่วนต่อไปนะฮะ ส่วนต่อไปคือหมัดนะครับ หมัดของคาเมนไรเดอร์ V3 นี่จะแรงกว่าของคาเมนไรเดอร์ V1 V2 นะครับ เพราะเป็นพลังของทั้งสองคนนะครับผ่าตัดคาซิมิชิโร่เป็นคาเมนไรเดอร์ V3 นะครับ เข็มขัดของคาเมนไรเดอร์ V3 เนี่ยเป็นรูป V3 พูดก่อนนี่ครับ เห็นเข็มขัดไหมครับ มีใต้ฝุ่นนะฮะ มีใบพัด2อันอยู่ตรงนี้ และตรงกลางเป็น V3 นะครับ คาเมนไรเดอร์ V3 นี่มีท่า ประจำตัวของตัวเองคือ V3 Kick เป็นท่า Rider Kick นะครับผม ก็ใช้ V3 Kick มาตลอด แล้วก็มาเป็นท่าอื่นนะครับ ท่าไฟฟ้าก็มี เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปที่ผมจะพูด ต่อไปนะครับ คือไรเดอร์แมนนะครับ อันนี้เป็นรูป V3 ก่อนให้ทุกคนว่าเนี่ย V3 นะครับ เป็นมดเขียว V3 ทำไมถึงชื่อว่ามดเขียว V3 ดูที่ตาเขาครับ ตาเขาเป็นสีเขียวฮะ รูปร่างเขาเป็นสีเขียว แล้วตรงเกาะจะมีสีส้ม ตรงกลางสีขาวตรงริมสองข้างนะครับ ถุงมือก็เป็นสี ขาว ผ้าพันคอเป็นสีขาว นะครับ บางทีก็เป็นสีเขียวสีขาวแหละนะครับผม ส่วนต่อไปครับ คนที่แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์แมนคือ ยูกิโจจินะครับ คนนี้นั่นเองนะครับ ไรเดอร์แมนของเรานั่นเองนะครับผม ไรเดอร์แมนเนี่ยเป็นมนุษย์ไซบอร์กนะครับ ถอดแขนตัวเองได้ แล้วก็ แขนได้เป็น block arm ได้ครับ ที่เป็นตะขอเกี่ยวยิง อะไรอะยิง แผลได้ยิงใยได้อะไรเงี้ย เป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ อันนี้ไรเดอร์แมนนะไม่ใช่สไปเดอร์แมนที่คนเขาคิดกันเนาะ โอเคครับไรเดอร์แมนนี่ก็ เปลี่ยนเป็นมีดอะไรก็ได้ครับผม ก็ตอนที่แปลงร่างเขาจะชูมือขึ้นนะครับ ไรเดอร์แมนเป็นไรเดอร์ที่ไม่สมบูรณ์ก็คือเป็นไรเดอร์ที่แบบ สู้แป๊บนึงก็พลังก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่า ไรเดอร์แมนเป็นไรเดอร์ที่แบบไม่สมบูรณ์ไม่เหมือนไรเดอร์ตัวอื่นนะครับ ไรเดอร์แมนเนี่ยเป็นมนุษย์ไซบอร์กเนี่ยให้ดูรูปแล้วกันนะนี่ครับ เพราะทำไมถึง เป็นเพื่อนกับเราไรเดอร์ V3 ได้นะครับ V3 บอกว่า ฉันจัดการ องค์การเดสตอนเหมือนกันนะครับ และนี่ครับผ้าพันคอนะฮะเป็นสี เหลือง รูปร่างก็เหมือนจะ V3 แต่ว่าเป็นตรงเนี้ยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเข็มขัดก็เป็นแบบจุดๆนะครับไรเดอร์แมนนะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฮะ กดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้ครับ ไปแล้วครับสวัสดี